ค่ะมื้อนี้แพทสิพามาเบิ่งบักเอิกเด้อจ้า ภาษากลางเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ แต่ว่าบ้านแพทเอิ้นบักอึก บักเอิกติบักเอิก ภาษากลางเรียกมะอึกบ่ <laughs> อันหยังบักเอิกจ้าบักเอิกนี่ อันหมากอันนี้ใส่แจ่วใส่ตำส้มใส่ตำบักกอใส่ตำส้มแซ่บ มันก็สิเป็นขนๆเราก็เราก็ล้างขนมันออกเราเนี่ยขูดขนล้างขนมันออก ขนมันสินุ่มๆขนมันนุ่มๆจ้ะนี่เราก็ล้างขนมันออก แล้วเราก็เอาไปใส่ตำส้มใส่แจ่วมันสิแซ่บจ้ะมันก็สิมันสิแทนบักเขือบักเขือเทศ แทนบักเขือเทศบักเขือเขืออะไร มันสิลมจ้ะมันรสชาติของมันก็สิออกเปรี้ยวๆคันกินแต่มื้อมันเพิ่นว่ามันสิออกหืนๆนำเดะกินแต่มันบ่ได้ดอกจ้ะบ่เคยไปเป็นแบบเครื่องปรุง นี่สวยงาม มันหายากอยู่เดะนี่จ้ะผู้ลางคนก็บ่รู้จักเดะนี่ผู้ลางคนบ่รู้จัก บักเอิกนี่งามเลยจ้ะให้เบิ่งดอกมัน นี่สวยงาม แต่ว่ากล้องพัดมันเป็นย้อนแสงเนาะ มันบ่ได้เป็นนำกล้องมันเป็นนำกล้องบ่ค่อยดีปานใดจ้ะก็สิถ่ายออกมาได้ส่ำนี้แหละเนาะ กล้องมือถือราคาถูกๆหนึ่งเนาะ ส่วนนี้ก็บักเขือพวงเด้อจ้ะบักเขือพวงบ้านแพทเอิ้นหยังน้อบักแข้งบักแข้งบักแข้ง อันบักอันบักแข้งกับบักเอิกนี่มันดีอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ มันเป็นไม้ที่ว่าอั่นอายุยืนนะปลูกเทื่อเดียวเราได้กิน มันบ่ตายง่าย สมมุติว่าต้นมันโทรมเราก็ตัดคือจั่งตระกูลเดียวกับบักเขือ ต้นมันโทรมเราก็ตัดเหง้ามันไว้จ้ะ ตัดเหง้ามันก็สิแตกขึ้นมาใหม่แต่ปลูกอยู่ อัน สวนก็รกรกเนาะจ้ะ บ้านสวนแม่เพิ่นก็สิรกรกช่วงนี้เพิ่นพ่อบ่ได้ตัดหญ้าเพิ่นย่างเก็บบักพริกบักพริกเป็นราคาเพิ่นย่างเก็บบักพริกจ้ะนี่มาซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เพราะว่ามันสวยแล้วเด้แต่นี่ สวยเป็นตาแซ่บ ฝากกดไลค์กด กดติดตามเลยนะจ้า ตามกดไลค์บ่ต้องแชร์ก็ได้ดอก แต่ว่า เขาเจ้าก็รู้จักเนาะเขาเจ้าเป็นคนทางเหนือ เขาเจ้าบอกว่ามะอึ ใส่แจ่วใส่ป่นแซ่บเขาเจ้าว่า มันนั่น มันก็บ่ค่อยมีทั่วไปเดะตอนเพิ่นอยู่กรุงเทพแม่นบ่เพิ่นก็บ่เห็นหมากนี้มีขายเดะ บ่ค่อยเห็นดอก นอกจากว่า ว่ามัน แม่ก็เอาไปขายอยู่บ้าน ผู้จั่งหนึ่งเขาเจ้าบ่รู้จักนะ แม่ บักบักบักเอิกนี่ ผู้เฒ่าที่เขาเจ้าค่อยรู้จัก หากมันเป็นยาบ่ผู้เฒ่าที่เขาเจ้าค่อยรู้จักกินน่ะนะ เด็กน้อย เขาเจ้าบ่รู้จัก ใส่แจ่วกะปิติ ใส่แจ่วบักกิปิแทนบักแข้งติแม่ แทนบักนาว คันเฮากินโดยบ่เอาขนออกมันเป็นหยังบ่เนี่ย ก็ย้านมันไปตำ แต่ว่าขนมันนุ่มๆเลยจ้ะ คือขนมันเป็นนุ่มๆเป็นตาฮัก <laughs> ขนมันนุ่มๆไหมจ้ะ วันนี้ วันนี้ก็ ขอนำเสนอ มะอึกขอนำเสนอมะอึกแต่เพียงเท่านี้ มีเผือกหอมด้วยจ้ะ วันนี้ขอนำเสนอมะอึกแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ